เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดู skin ปืนอัพเวลที่ต้องบอกว่าอยู่ใน playlist ของปืนอัพเวลสุดแพงแห่งปีนะครับ เป็นปืนที่ต้องใช้โทเค็นอย่างมหาศาลในการที่จะอัพเวลให้ถึงเลเวล 7 นะฮะ ซึ่งความสวยของ skin นี้ ก็ต้องบอกว่าสวยไม่แพ้ skin อื่นๆ ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ ก็เป็นว่าไม่พูดเยอะละกัน ขอเชิญพับกบพบกับ UMP Booyah Day 2021 จุกรูแหม่ เปิดคลิปมาเห็นหน้าตาตู้สุ่มแบบนี้ ก็เตรียมใจไว้ได้เลยนะครับ ว่าล้างอีกแน่นอน เอ้ย เดี๋ยวเราต้องเปิดช่วงกันก่อนสิ ช่วงตู้สุ่ม8ที แน่นอนว่าหมุน8ทีต้องเกลือ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของรางวัลอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ามาอยู่ในตู้นี้ก็บอกเลยว่าล้างแน่นอน สำหรับของรางวัลในตู้สุ่ม8ที รอบนี้ก็เป็น skin ปืน UMP Booyah Day เลเวล 1 นะครับ ส่วนของรางวัลรองลงมาเนี่ย ก็จะเป็นกล่องสิ้นใจนะครับ ข้างบนก็จะเป็นวิญญาณ Booyah Day นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นกะโหลก Booyah Day นะครับ โบน loot box ดูเหมือนใครบางคนกำลังมีปัญหานะ แล้วก็มีกระเป๋านกยูงหรือเปล่าใช่ไหมโห ดูหาง เอฟเฟกต์อลังการอยู่พอสมควรนะนี่ เลเวล 3 2 1 หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เวลาสะพายดูก็จะแลดูใหญ่หน่อยนะครับ มองไม่เห็นเสื้อเลยอะ่ะ เหมือนเอาแผ่นอะไรมาแปะหลัง ส่วนอันนี้ก็เป็น airboard อันใหม่ เปลวไฟสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็มีเกลืออย่างอื่นผสม อยู่ในตู้ด้วย เหมือนเดิม ก็ไม่ต้องไปดูก็ได้นะครับนะ เพราะยังไงเราก็ต้องล้างอยู่แล้วนะครับ วิธีเล่นเหมือนเดิม เลือกของที่ไม่ต้องการออก2ชิ้น แล้วก็กดโอเคแล้วก็กดตกลง ผมลืมบอกเลยครับ วิดีโอนี้ไม่ได้ถ่ายตอนกำลังอัดคลิปนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ครับหลังจากเติมเพชรเสร็จครั้งแรกครับเดี๋ยวเรามาดูเพชรกันนะครับ อ๋อ ยังไม่เสร็จนะครับ แค่เราก็จะมาดูของกันนะครับ นี่ครับ ของใหม่แต่ไม่ใช่อันนี้นะครับเพื่อนนี่นะครับ ตอนนี้เราก็ตัดมาตอนที่เราเติมเพชรเสร็จเลยนะครับ นี่ครับ374เพชรแรกครับ นี่ครับปืนที่เราอยากจะได้ครับนี่ครับสุ่มไปเลยครับสุ่มครับเกลือไหมครับเกลือไหมเกลือไหมเกลือไหม โอ้โหเกลือครับได้โทเค็นอีโวกามา6โทเค็นนะครับ ใช่ไหมโทเค็นใช่ครับแล้วก็ได้โทเค็นปืนครับ ได้มา1ชิ้นเลยนะครับ ตอนนี้แล้วเราก็ตัดมาตอนที่เติมเพชรอีกนะครับ นี่ครับเพชรครับเรามาสุ่มกันเลย มาต่อ มานะครับ ครับเรามาสุ่มกันเลยครับ เป็นรีบ เกลือไหมโอ้โหเกลือครับได้โทเค็นอีโวกามาอยู่4โทเค็นนะ โอ้โห สุ่มต่อครับสุ่มต่อ เกลือโอ้โหได้ของดีมาอยู่นะครับ โทเค็นเอาไปแลกปืนครับตอนนี้มีอยู่2ปืนเอ้ย2โทเค็นเลยนะครับแล้วก็ตัดมาต่ออีกนะครับตอนที่เราได้เพชรแล้วเราก็ผสมไปเลยครับ สุ่มเลยสุ่มเลยรีบครับ ตอนนี้40/100นะครับได้โทเค็นอีโวกามา2ครับตอนนี้ โอ้โห เกลือมากเลยครับ โอ้โหได้ของเกลือว่ะ60/100ได้โทเค็นอีโวกามา1นะผม แล้วเราก็ตัดมาตอนที่ได้เพชรต่อครับ ไปสุ่มต่อเลย นะครับคลังแสงอาวุธนะครับ เหลืออีก12ชั่วโมงเลยครับจะหมดแล้ว7/100 70/100 70โทษนะ โค้ดเกลือได้โทเค็นอีโวกามา3โทเค็นนะครับ สุ่มต่ออีกโอ้ได้โทเค็นมา1โทเค็นเองครับเหลือแค่10ครั้งนะครับ มาครับเพชรเข้าเลยครับ173เพชรนะครับแล้วก็จะสุ่มครับนี่คือครั้งสุดท้ายนะครับ มาสุ่มทีละครั้งเลยครับเหลือ7ครั้งเอ้ยเหลือ3ครั้งครับ ต่อไปเกลือครับเฮ้ยโทเค็นอีโวกาเฮ้ยไม่ใช่โทเค็นเอาไว้สุ่มครับ ไม่ไว้แลกปืนครับมาสุ่มต่อสุ่มต่อต่อ ครับครับ นะครับ ครั้งสุดท้าย แล้วก็ได้ UMP Booyah Day นะครับ ผมก็จะข้ามขั้นตอนการอัพเวลปืนนะครับเพราะว่าผมจะทำเป็น EP EP นะครับ มาครับแล้วมาใส่ skin ปืนกันเลยครับตอนนี้ผมใช้ skin ที่ดีที่สุดนะครับ ดีที่ผมมีที่สุดนะดีที่สุด ปั๊บกดที่โหมด ปืนกลมือนะครับ นี่ครับ skin ที่ผม มีแล้วก็ดีที่สุดนะครับ นี่ครับ skin อะไรไม่รู้นะครับสีม่วง น่าจะ rare นะครับของ rare ว่าเราใส่เลยครับ UMP BOOYAH Day 2021นะครับ มาแล้วครับแล้วเราตัดมาตอนที่เรา จะมาดู ปืนนะครับมา ดู skin นะครับ มาแอคไปหนึ่งทีครับ เราจะกดมีอยู่แล้วก็ได้นะครับผมมีอยู่2ปืนครับ UMP เหมือนกัน มาครับ ครับ UMP ครับเราเลื่อนมาครับกี่ครั้งครับ ครับปืนที่1ปืนที่2ปืนที่3ปืนที่4ปืนที่5ปืนที่6ปืนที่7ปืนที่8ปืนที่9ปืนที่10ปืนที่11ปืนที่12ปืนที่13ปืนที่14นะครับนี่ครับ UMP BOOYAH Day ครับ นี่นะครับ นี่ครับค่าสถานะก็ damage 1อัตราการยิง1ลดความเร็ว reload 2นะครับนี่ครับ นี่ครับ skin ปืนเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็เท่อยู่นะครับมาตอนที่ยิงหัวนะครับ นี่ครับ เราสังเกตได้ว่า UMP skin BOOYAH Day นะครับ ก็จะมีความแรงกว่านะครับ damage อยู่ที่143ครับ แต่ส่วนที่ไม่มี skin นะครับก็จะมี damage อยู่ที่137นะครับโดยรวมทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ประมาณ450 บาทต่อกระบอกนะครับที่ผมคิดไว้นะครับ ผมคิดว่า น้องๆหนูๆที่ ใช้ตังค์พ่อแม่นะครับก็ไม่ต้องเติมหรอกครับ นะ รอโตก่อนมีเงินเป็นของตัวเองครับเติมได้ส่วนใครที่มีเงินเป็นของตัวเองนะครับก็เติมได้นะครับไม่ว่ากันนะครับไม่รู้ด้วยนะครับ มาครับเราก็ตัดมาตอนที่เล่นแล้วนะครับ มาครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะโห ใช้เวลาตัดมา2 วันนะครับ เสียๆนะครับ มาครับเกมนี้มีปืน UMP ไหมมีนะครับมีนะโหถือว่าโชคดีเลยครับ โห นี่ครับมาถึงก็มีคนย่อให้เลยครับ ต่อยด้วยครับโอ้โห เหมือนผมดังครับ ผมไม่ดังหรอกครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาครับ ขอยิงไม่โดนครับโอ้โห อุ้ยไม่เกือบเรื่องหายไปหลอด ผมปืนอย่างแรง ต้องยิงหัวแน่เลย
First blood.
AUSP 2แล้วก็ ยิงมา500นะ โอ้โหไม่ตายโอ้ ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตาย ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ตายอีกโอ้โห โดนลุม3ไอ้เพื่อนล้านไปหนึ่ง แต่ตัวนี้ มีโคโน่ โคตรปัดปวดนะครับผมก็ใช้โคโน่ ต่อยไปโหผมตายแล้วครับ ตอนนี้ถอยไปแล้วยิงมันขึ้นไปข้างบนโอ้โหโดนตัวข้างหลังนะครับ ไม่ต้องไปอ่านชื่อนะครับตัวนี้ ไปครับ ไปครับ ครับเสียงรบกวนฝนตกก็จะอาจจะมีนิดหน่อยครับบ้านใครฝนตกก็เม้นมาได้ครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงครับมันเก็บสี่แล้วโอ้โห ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่ครับ วันนี้ก็กับร้านโทรศัพท์อยู่นะ ซื้อมินิอูซี่มานะครับ ขอโทษนะครับที่มีเสียงน้อง น้องตีกันอยู่นะครับ ครับ ผมไม่ได้เดินเลยนะ ผมก็ชอบเดินอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้เดินบ่อย มาครับ เดินถือปืนก็ ไม่เป็นไรอ่ะ จังหวะนี้ผมได้เปรียบนะครับมีโคโน่ปัดตัวมาได้ครับ
First blood.
เอหัวอะไรวะน่ะจำไม่ได้ครับคอแลบกับนารูโตะ แล้วผมก็ได้UMP BOOYAH Day 2021นะครับเลเวล1ครับ100 เมตรครับ ครับมาดูกัน100 เมตรไหม นี่ครับ1,000 เมตร 1,000 เมตรเลย 15ก็ยังตายเว้ยโอ้โห
Double kill.
จังหวะนั้นผมจะตั้งไอ้บอลนะโอ้โหแต่ตั้งไม่ทันนะ มันใช้ปืนอะไรยิงไม่รู้นะ จะดูชื่อผมก็รอให้เพื่อนมาชุบครับเพื่อนก็มาชุบไม่ได้เลยครับเดี๋ยวคนเดียวครับ
Double kill.
1-1นะครับ จะไหวไหม รอดูกันนะครับ มา
Triple kill.
ได้ครับมันใช้ UMP นะครับโอ้โหถ้าจะอัพ UMP อัพเวลนะครับเหมือนผมเลยครับ ไม่ใช่เวล1มันก็เวล2ครับ
Ace.
จังหวะนี้โอ้โหเพื่อนมองไม่เห็นครับเราเก็บ4อีกแล้วนะครับโอ้โห วันนี้เก็บ4 2ตัวแล้วโคตรตึงเลย8 คิวแล้วครับไม่แบ่งให้เพื่อนเลย มาครับสู้ๆกันต่อครับ มาครับมาครับ ผมว่าเอ๊ะ ผมโดนสอสูแล้วครับ เสียงฝนแล้วก็จะรบกวนหน่อยนะครับ มา นี่ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะ UMP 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 เต้นแอปไป10 ทีนะครับ แอปท่าแรงๆครับ จะมาเป็นท่าเวล7เพื่อนล้มได้1คิวนะครับ
First blood.
เจอ1คิว เข้าหัว4949เลยครับ โห แบบนี้ไม่ตายได้ไง UMP 1,000 เมตร ฉายา UMP 1,000 เมตร โอ้ แล้วสไนมาครับ แล้วผมยิงไม่ทันครับก็เก็บสูงอ่ะเจอตัวเดิมครับ ตอนนี้ผมได้เปรียบครับผมนั่งโอ้โห
Double kill.
โดนยิงเข้าไปเลยครับโคตรแรงเลยครับ
Double kill.
โอเคครับผมบาซิลยกไปเท2 ที 3 ที 2 ที เอามาครับต่อกันนะครับต่อ ตอนนี้ครับสกอร์ขยับมาเป็น1-2แล้วครับ ครับผมก็มีตังพอซื้อ UMP คู่นะครับ หมวกผมก็เป็นหมวก2หมวก3นะครับ เอาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ครับเสียงฝนก็จะรบกวนนิดนึงนะครับ นะ ก็ถ่าย2 วันนะครับ ไปครับ อ๋อโอ เค จะตายจะรอดนะครับ รอดไหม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  อ๋อมี AK ยิงนะครับ ปาระเบิดไปก็ไม่ถึงนะครับก็เลยเก็บไว้ โอ้กับตายแล้วมีโคโน่ครับมีกล่องใหญ่นะครับยากล่องใหญ่ ตัวนี้ก็ผมรอมันมาครับ ตัวนี้ก็น่าจะใช้โคโน่เหมือนกันนะครับเนี่ยตัวนี้ ใช่ไหมครับนี่ครับโคโน่โคโน่ โคโน่ แรงนะครับเราได้เปรียบครับ2-2นะครับโหเพื่อนยิงตอนไหนครับเนี่ย ไม่รู้นะแอคไปหนึ่งทีครับแอคไปก่อนแอคไปก่อน มาต่อนะครับสกอร์ขยับเป็น2-2เลยนะครับ
บอกจะกินไม่หมด
อ๋อ อะไรครับเนี่ย
กินจิ๊ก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 แต่กินไม่หมด
น้องดูด่า น้องดูด่า มาครับต่อ ไว้เสียตังค์ซื้อ UMP นะครับหรือว่าผมซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ตังค์เยอะรวยครับรวย วันนี้มีอยู่ 2,100 ครับ รูปีเอ้ยรูบีเอ้ยรูอะไรวะ มา คือผมชอบพี่พศนะผมเลยทำคลิปเป็นแบบนี้นะครับอย่าดราม่าเลยนะ เอาวอลเลย แล้วก็คุณฟูครับในนี้มันอ่ะไม่ใช่ อ่ะโอ้โนมามันปาระเบิดมาใช่ไหมไม่รู้ครับมองไม่เห็น นะครับจะแพ้หรือชนะนะครับ ตอนนี้ผมโดนล้อมแล้วผมโดน 1-4 แล้วนะครับ มัน4เรา1นะครับเพื่อนล้มกันไปหมดแล้ว เอายังไงครับจะรอดไหม 100 เมตรครับล้มไปหนึ่งล้มมีตัวหลังครับรอดมาได้ ผมไล่ยิงเลยไล่ยิงเลยโอ้โหตายครับโอ้โหเสียเปรียบฟาร์มาสโอ้โหฟาร์มาเข้าใกล้ โอ้มันแอคเลยมันแอคเลยมันแอคเลย สกอร์ขยับเป็น2-3นะครับเราจะชนะไหมครับรอบตัดสินนะครับตัดสินตัดสิน <laughs> รอบตัดสินแล้วนะครับ ต่อ เสียงผมก็ตก บ้านใครตกบ้างบางคำเนี่ย ก็ รับชมคลิปเต็มที่ YouTube นะครับ เดี๋ยวไป โอ้ 100 เมตรยิงไม่โดนครับไม่มีตัว เอายังไง ไปเลยเพื่อนไปเลย ไปช่วยไปช่วย ถ้าเราแพ้ก็คือเราแพ้เลยครับ ถ้าเราชนะเราก็ชนะไปฮะ แล้วก็ จะขยับมา3-3นะครับ นี่ครับบราซิลตรงนี้ ก็ ไป เพื่อนยิงครับเพื่อนโดนโคโน่ไว้ตัวเดิมครับ นี่ครับเราได้คิวครับได้เปรียบหัวแตก9ครับ
Blood.
มาเล่นสไนด์ด้วยครับ มันหนีตายครับเพื่อนก็ยิงล้มไปแล้วครับหนึ่งตัวตอนนี้มันเหลือหนึ่งแล้วครับ นี่ครับเจอครับไอตัวหัว คอแบบนันโตครับนี่ครับ
Double kill.
ไปไหมเฮ้ยมาดิโหมา ขอแอคไปหนึ่งทีเลยไม่แอค ตัวเดิมครับที่ฆ่าเราครับตาที่แล้ว ตาต่อครับ ผมรู้สึกเจ็บคอไงก็ไม่รู้ครับแต่ก็ทำคลิปต่อไปครับ คลิปจะเสร็จแล้ว ทุกคนจะได้ดูกันเลยนะครับ ใครที่ดูเกือบจะจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาไปส่งให้คนอื่นดูได้นะครับ ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire นะครับ มาครับรอบตัดสินแล้วนะครับ3-3 ใครชนะก็ได้ดาวเพิ่มไปครับ ผมก็อยู่ Elite นะครับ 7-8 ดาวนะครับ ใกล้จะขึ้น Master นะครับ ดันต่อไปดันต่อไปครับช่วงนี้ก็จะเล่นแต่ PC นะครับไม่ได้เล่นอะไรใหญ่โอ้โหโดนโอเคมีคุณภาพดีโอ้โห โดนชน ปิวเลย ขนาดนี้เลยวะ
First blood.
ไม่ล้มละผมไม่เจ็บ มีตัว มองไม่ข้างในมองออกไม่ได้ โอ้ย เกมนี้คุณภาพ แล้วเรามีโคโน่ครับไม่มีมันปัด ระเบิดมา โทษครับโทษ โหดต้องให้มองอย่างไง พอสวรรค์แล้วล่ะ มาดู200 เมตรกันนะครับเอ้ยไม่ใช่ VP 100 เมตรนะครับ มาครับ ไป ครับเราก็ไปซื้อไข่มานะครับ อุ้มโดน G3 โห มันไม่มีอัพเวลด้วยก็ ผมตอนนี้ผมก็คนแบกอยู่นะครับ เพื่อนสู้ๆเอานะครับสู้ๆสู้ๆ ครับมันเหลือ2ครับมันเหลือ1ครับเราได้เปรียบครับ ลงเข้าไปเลย
Triple kill.
และก็ชนะนะคะ Booyah UMP Booyah Day 2021 ก็ใกล้จบแล้วผม ฝากบอกพี่น้องนะครับว่าอย่าใช้ตังค์ตัวเองเติมเลยดีกว่าครับ เอ้ยไม่ใช่อย่าใช้ตังค์พ่อแม่เติมเลยดีกว่านะครับ ใช้ตังค์ตัวเองเติมมันจะดีกว่านะครับ ปืนก็มี ราคาประมาณอยู่ที่450 บาทต่อกระบอกนะครับ ก็แพงนะครับก็จบไปเท่านี้นะครับบ๊ายบาย